รีวิวหนังสือกับ INTHAIBLOG วันนี้ เลิกเป็นคนขี้กังวลตลอดไป UNWINDIG ANXIETY แด่คุณผู้เหนื่อยกับการคิดกังวลวนไปมาแบบหยุดไม่ได้ คุณเคยวิตกกังวลกันบ้างไหมคะ คุณเคยคิดวนไปวนมาแล้วก็ยิ่งคิดยิ่งเครียดกันบ้างปะคะ หากเราอยากให้อาการเหล่านี้มันบรรเทาลงลดลง ลองมาเรียนรู้กับหนังสือเล่มนี้ INTHAIBLOG ไปด้วยกันนะคะ ในบทแรกก็คือการเข้าใจจิตใจตัวเราเอง มาเรียนรู้ไปด้วยกันว่าความวิตกกังวลเกิดขึ้นได้อย่างไร บางคนนะคะอาจจะรู้ตัวว่าตัวเองเป็นคนขี้กังวล เป็นคนเครียดง่าย แอดมินเป็นนะคะ เป็นคนขี้กังวลแล้วก็เครียดง่ายก็เลยหยิบหนังสือเล่มนี้ ซื้อมาเลย แล้วก็ลองเอามานั่งอ่านแล้วมาแบ่งปันเพื่อนๆ แล้วก็บางคนอาจจะยังไม่รู้ว่าตัวเองเป็นอยู่ไหม ทีนี้มาดูกันความหมายของคำว่าวิตกกังวลกันนะคะ ก็คืออะไรความวิตกกังวล ความรู้สึกกังวล ประหม่าความไม่สบายใจ ส่วนใหญ่อาจจะเจอกับเหตุการณ์ที่ชวนตัวหรือสิ่งที่เราไม่สามารถคาดถึงผลลัพธ์ของมันได้ สิ่งที่เราอะรับรู้ไปพร้อมกันนะตอนนี้นะคะ ข้อเท็จจริงก็คือว่า สิ่งที่เราเผชิญอยู่ หนึ่ง มันเป็นสิ่งไม่แน่นอน สอง ความวิตกกังวลน่ะวิ่งมาหาเราได้เสมอในทุกๆที่ ทุกช่วงเวลา ทุกสถานการณ์ นี่คือข้อเท็จจริงของความวิตกกังวลนะคะ ยกตัวอย่างเนาะ กังวลว่าธุรกิจอะที่เราทำอยู่เนี้ยมันจะไปได้ดีหรือเปล่า นะคะ หวาดกลัวกับการบางอย่าง บางคนเป็นถึงขั้นแบบย้ำคิดย้ำทำนะคะ ทีนี้อาการจะเป็นยังไงบ้างอาการลองมาดูกันเนาะว่าใครเป็นมั่ง มีความเครียด มีกระวนกระวาย เหนื่อยง่าย ขี้รำคาญ ไม่มีสมาธิหรือแม้กระทั่งนอนหลับยากนะคะ แอดมินเป็นเยอะเลยหลายข้อด้วย <laughs> บทนี้บอกไว้ว่าเราควรตระหนักรู้ก่อนว่าเรามีอาการเหล่านี้กันบ้างไหม คืออันดับแรกนะคะ เพื่อนๆจะต้องรู้ก่อนว่า เราเป็นมันอยู่ไหม เราต้องยอมรับตัวเองก่อนนะว่าเราเป็นมันอยู่ไหม คือเป็นมันก็แค่แก้ไขเองเนาะ แต่ว่าต้องรู้ก่อนว่าเราเป็นไหมนะคะ คำถามคุณพอจะแบ่งปันกับเราได้ไหมว่าความวิตกกังวลที่คุณเผชิญอยู่เนี่ย คุณรู้สึกอย่างไรบ้าง หันหน้าเผชิญกับความจริงกันนะคะ ผู้เขียนน่ะ จริงๆเราเขาเป็นคุณหมอนะ เขาเคยปฏิเสธว่าตัวเขาไม่ได้กังวลอะไรเลย เพราะเขาเป็นหมอไง เขาไม่เคยกังวลเลย แต่สุดท้ายเขาก็ยอมรับความจริงนะคะว่าเขากังวล ทีนี้ตัวเราเองลองเปิดใจถามตัวเราเองจริงๆว่า ปัจจุบันฉันกังวลสิ่งนี้อยู่ใช่ไหม เทคนิคนะคะ เมื่อเรารับรู้ว่าเรามีอาการวิตกกังวล เราก็จะมีโอกาสควบคุมมันได้มากขึ้น คอนโทรลอาการเหล่านั้นนะคะ รู้ทันสมองที่บางทีกำลังเล่นเกมกับเราอยู่ จริงๆแล้วเราต่างหากเป็นผู้ตัดสินใจว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไป สเต็ปแรกคือ เราต้องรับรู้ก่อนนะคะว่าเรากังวล ยกตัวอย่างนะคะ บางคนเนี่ยนั่งสมาธิเพื่อให้จิตใจสงบลง แล้วก็มองปัญหาที่แท้จริงแล้วลงมือแก้ไข ทำไมเราต้องแก้แก้ความวิตกกังวลกันด้วยล่ะ คุณลองนึกภาพนะว่า กาต้มน้ำอ่ะ เอ่อ เปิด เขาเรียกนะ เปิดแก๊สกาต้มน้ำอะค่ะ แล้วให้ความร้อนมันถึงขีดสุดแล้ว เมื่อไหร่ก็ตามที่ความร้อนมันพุ่งขึ้นถึงจุดเดือด มันจะเกิดอะไรขึ้นกับกาใบนี้ ใช่ค่ะ มันจะมีโอกาสระเบิด ทีนี้มาต่อเรื่องต้นกำเนิดความวิตกกังวล จิตแพทย์ได้กล่าวไว้ว่าแต่เดิมความวิตกและตื่นตระหนกจะเกิดขึ้นจากความกลัว และวิวัฒนาการความกลัว คุณรู้ไหมว่ามันมาจากไหน การที่ช่วยให้เรามีชีวิตรอดนั่นไง ความกลัวสอนให้เรารอดจากอันตรายได้ เพราะเราจะหลีกเลี่ยงมัน สังเกตในสมัยโบราณไหม ยุคดึกดำบรรพ์น่ะ ความกลัวทำให้เราต้องไปหลบอยู่ในถ้ำอะไรเงี้ย อีกครั้งนะคะ ความกลัวมันสอนให้เรารอดจากอันตรายได้ เพราะเราจะหลีกเลี่ยงมัน อะไรที่เรารู้สึกอันตรายเราจะหลีกเลี่ยงมัน มันเป็นระบบอัตโนมัติของเรามาตั้งแต่ มนุษย์ดึกดำบรรพ์สมัยก่อนแล้ว มันคือธรรมชาตินะ ทีนี้ ในอดีตเนาะ ความกลัวทำให้เราต้องเอาตัวรอดจากอันตราย ก่อเกิดพัฒนาการสมอง สมองส่วนหน้า ที่มันจะอยู่ถัดจากดวงตาและก็หน้าผากนะคะ มันจะช่วยในเรื่องความคิดสร้างสรรค์และก็การวางแผน สมองส่วนหน้าจะช่วยคิดวางแผนให้เราสำหรับอนาคตนะคะ คาดการณ์ความน่าจะเป็นในอนาคตจากประสบการณ์ที่ผ่านมา คือเหมือนเราอ่านหนังสือเล่มนี้แล้วเขาบอกว่าสมัยก่อนน่ะ คือมนุษย์ยุคถ้ำอะค่ะ เวลาเขากลัวเนี่ยเขาจะไปอยู่ตามถ้ำ ก็เป็นการหลบหนีพวกเสือ เสือสัตว์ป่าต่างๆเนี่ยค่ะ ก็คือ หลบหนีนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นมามันจะมีวิวัฒนาการเรื่องสมองส่วนหน้า ทำให้เราสามารถวิเคราะห์คาดการณ์ได้ว่าอันตรายจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่อะไรยังไงค่ะ นะคะ คาดการณ์ความน่าจะเป็นในอนาคตจากประสบการณ์ที่ผ่านมา ทีนี้เมื่อสมองส่วนหน้าของเรานะคะ ไม่มีข้อมูลการคาดเดาอนาคตที่มากพอ สิ่งต่อมาก็จะเกิดความวิตกกังวลค่ะ อีกครั้งนะคะ อันนี้เป็นสิ่งที่เพื่อนๆน่าจะคุ้นๆกันเนาะ เมื่อไรก็ตามที่สมองส่วนหน้าของเราไม่มีข้อมูลการคาด อนาคตที่มากพอ สิ่งที่เกิดขึ้นต่อมามันคือความวิตกกังวลค่ะ เมื่อเราไม่มีข้อมูล support ที่ถูกต้อง สมองเราก็จะจินตนาการถึงภาพที่น่ากลัวขึ้นมา ได้จากข้อมูลที่เราเคยได้รับรู้มานั่นเอง ความกลัวนะมันเป็นกลไกของการเรียนรู้ ช่วยให้เราปรับตัวเพื่อเอาตัวรอดกันค่ะ มันจะเป็น step step เนาะว่าอย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะ ตอนแรกเนี่ยเราจะพูดถึงเรื่องความกลัวความเป็นมาก่อน หลังจากนั้นมันจะเป็นเรื่องของกระบวนการแก้ไขนะคะ แสดงว่าถ้ามองกลับกันหากเราหาข้อมูลที่มากพอนะคะมาสนับสนุนให้กับสมองส่วนหน้าของเรา ความวิตกกังวลของเราจะลดลงใช่ปะนะ ทีนี้มาฟังรีวิวต่อกับ INTHAIBLOG กันนะ มันมีข้อดีของความวิตกกังวลก็คือว่าเมื่อคุณอยากแก้ไขมัน คุณก็ต้องไปหาข้อมูลเพิ่มนั่นเอง อีกครั้งนะคะ หากคุณต้องการ แก้ไขความวิตกกังวลเนี้ย คุณก็ต้องไปหาข้อมูลมาเพิ่ม เพื่อให้เราไม่รู้สึกวิตกกังวลต่อไป การมีความรู้ข้อมูลที่มากขึ้นมันช่วยให้เราคุมสถานการณ์นั้นๆได้ดีขึ้น เคยได้ยินคำคำนี้กันบ้างไหมคะ ข้อมูล Data มันคืออำนาจ เดี๋ยวนี้โชคดีนะคะ ข้อมูลหาได้ง่ายขึ้นมากเลยอะตาม Google YouTube อยากรู้อะไรก็เสิร์ชได้เลยนะคะ แต่ว่าเราต้องดูดีๆนะว่าข้อมูลนั้นมันเป็นข้อมูลที่ถูกต้องหรือเปล่า และก็การเสพข้อมูลในอินเทอร์เน็ตที่มันมีมากเกินไปทำให้เรายิ่งเครียดกังวลมากกว่าเดิมนะคะ ก็ใช้ให้แต่พอดีแล้วก็เลือกเลือกอ่านกันเนาะ หากเราไม่สามารถควบคุมความกังวลตัวเองได้ ก็ให้ระวังอาการป่วยทางอารมณ์ที่อาจจะสูงขึ้นหรือความวิตกกังวลอย่างฉับพลันนะคะ เทคนิคคลายความวิตกกังวล เมื่อคุณเริ่มสับสนกังวล ลองหยุดแล้วก็สูดลมหายใจเข้าลึกๆ เราให้สมองส่วนหน้านะคะ ตั้งสติ กลับมาทำงานใหม่ พลังของสมองอะมันน่าสนใจนะคะ นิสัยที่เคยชินและการเสพติดประจำวัน ไม่ใช่แค่เพียงสารเสพติดนะคะ แต่ว่ามันยังหมายถึงพฤติกรรมที่ติดอะไรมากไปด้วยก็ได้นะ มันเป็นพฤติกรรมเสพติดนั่นเอง อะไรคือสาเหตุที่แท้จริงในการที่ติดสิ่งสิ่งเสพติดกันนะ ยกตัวอย่างเช่น ทำไมคนเรานะคะ ยิ่งเล่นเกม ต่อยิ่งติดเกม ทั้งๆที่รู้ว่าการติดเกมอะมากไปนั้นมันเป็นสิ่งที่ไม่ดี หรือ อ่าบางคนนะคะ รู้ว่าของทอดมันไม่ดีแต่ก็อยากจะทาน นั่นเอง มันเป็นพฤติกรรมหนึ่ง สังคมออนไลน์นะคะ อาจจะสร้างประสบการณ์ทำให้เราติดมันมากก็เป็นไปได้นะคะ ทีนี้หลักวิธีที่เขาทำให้เราติด และก็ขยายโอกาสการเสพติดอะไรบางอย่าง อันนี้ไฮไลท์เลยนะ มันมี นักการตลาดหลายๆคนเขาก็เอาไปใช้กันเนาะ ออกแบบผลิตภัณฑ์มาเพื่อให้เราอยากจะซื้ออยากจะใช้อยากจะ เสพติดมันอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ใช่สารเสพติดนะ หมายถึงการทดลองใช้ผลิตภัณฑ์อะไรบางอย่างนะคะ อันแรกนะคะ วิธีที่เขาออกแบบมาเพื่อให้เราติดอะไรบางอย่างนะคะ หนึ่ง ทำให้เราเกิดความอยาก ทำให้เราต้องการมันมากๆนะคะ เป็นหลักการเสริมแรงนั่นเอง การที่เราได้อะไรเป็นครั้งคราว เป็นความไม่แน่นอน โดพามีนในสมองนะคะ จะตื่นตัวมากกว่าปกติ ตัวโดพามีนจะทำหน้าที่ส่งสัญญาณระหว่างเส้นประสาท ที่จะจับคู่สถานที่กับพฤติกรรมคล้ายกระดานไว้บอร์ดนะคะ มันสามารถบันทึกและจดจำได้ กระบวนการของคนยุคดึกดำบรรพ์คือว่าเห็นอาการ เห็นเท่าไหร่ เห็นอาหาร ก็กินไปกินแล้วก็รอดตายรู้สึกดีแล้วก็ทำซ้ำ หรือแม้กระทั่งการที่ติดเข้าบ่อนการพนันนะไปบ่อนคาสิโนเขาก็จะมีสูตรอัลกอริทึมให้กับเครื่อง slot machine นะคะว่าแจ็คพอตเนี่ยจะแตกเมื่อไหร่ ข้อสองนะคะ พร้อมใช้งานทันทีอ๋อเราลืมบอกไปจริงๆหลักวิธีการทำให้ใครติดอะไรบางอย่างเราสามารถเอาไปประยุกต์ใช้กับการที่เราไปทำธุรกิจก็ได้นะเป็นการออกแบบให้ลูกค้าติดเราก็ได้ดีค่ะ ข้อที่สองนะคะการพร้อมใช้งานทันทีทุกอย่างพร้อมเสมอคุณอยากได้อะไรล่ะอย่างเงี้ยไม่ว่าจะเป็น ยกตัวอย่างเห็นภาพแอปพลิเคชันซื้อของออนไลน์ไม่ว่าจะเป็น Lazada Shopee ร้านสะดวกซื้อต่างๆพร้อมส่งจ้ารวดเร็วทันใจอย่างเงี้ยค่ะร้านไหน เอ่ออะไรนะร้านไหนเอ่อ service ดีบริการดีให้เป็นร้านแนะนำอะไรเงี้ยค่ะทุกอย่าง พร้อมให้ลูกค้าลูกค้าก็เลยติดจะซื้อในแพลตฟอร์มต่างๆนะคะทั้งๆที่บางทีไปซื้อแถวหน้าปากซอยถูกกว่าแต่สะดวกที่จะซื้อออนไลน์มากกว่า ใช่ทำไมเราต้องซื้อทั้งที่จ่ายแพงกว่า เพราะมันติดแล้วไงว่ามันง่ายสะดวก เขาบอกไว้ว่าความวิตกกังวลมันคือวงจรนิสัยอีกรูปแบบหนึ่งนะคะสมัยบรรพบุรุษเนี่ยสมองจะโฟกัสสองอย่าง หนึ่ง หาอาหารเพื่อการอยู่รอดกับสองไม่ตายก่อน ไม่เป็นเหยื่อของสัตว์ป่าอื่นๆนั่นเองนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยพัฒนาการเป็น ออกหาออกหาเอ่อออกล่าสัตว์หรือออกหาอาหารในพื้นที่ใหม่ทำมาหากินนะคะทางการเกษตรสมองเนี่ยจะเริ่มพัฒนาและจะระมัดระวังมากขึ้นกว่าเดิมเพราะว่าเรากำลังไปในพื้นที่ที่เราไม่คุ้นเคยเราก็จะรู้สึกกระวนกระวายใจแล้วก็สำรวจจนมั่นใจในพื้นที่ใหม่นั้นนั้นปลอดภัยและหลังจากนั้นสมองเราเนี่ยจะลดระดับความระแวงลงนะคะรู้สึกผ่อนคลายในพื้นที่นั้นได้ ต่อมานะคะมนุษย์จากมนุษย์ถ้ำเนี่ยก็ วิวัฒนาการมาในสมัยนักวิทยาศาสตร์เนาะสมองของเราเนี่ยจะไม่ชอบอะไรที่มันไม่แน่นอน ส่งผลให้เกิดการเร่งรีบที่จะลงมือทำอะไรบางอย่างเมื่อเกิดความไม่แน่นอนเราก็จะบอกกับตัวเองให้ต้องหาข้อมูล Data ให้มากกว่านี้เพื่ออะไรเพื่อเอาตัวรอดนะเมื่อเกิดความไม่แน่นอนความกังวลก็จะยิ่งเพิ่มขึ้นจนสมองบอกเราไว้ว่าเธอเธอต้องทำอะไรบางอย่างแล้วนะอืม ทีนี้มนุษย์เราอ่ะไม่ชอบความไม่แน่นอน จนสั่งเราให้ไปหาข้อมูลมาเพิ่มอีกซิจะได้อุ่นใจมากกว่านี้สมองจะบอกเราว่าทำอะไรสักอย่างสิเมื่อเราพบว่ามันปลอดภัยความวิตกกังวลก็จะคลายลงเพื่อนๆจำสมัยตอนที่ตัวเองเรียนหนังสือได้ปะเวลาต้องออกไปนำเสนออะไรหน้าห้องอะค่ะเราอาจจะกังวลเนาะถ้าเรามีมีความรู้ไม่แน่นแต่เมื่อเราก็ตามที่เราอ่านบทเรียนท่องอะไรมาเยอะจนเรามั่นใจในสิ่งที่เราพูดเราจะมั่นใจแล้วกล้าที่จะแสดงออกมากขึ้นนั่นแหละมันก็จะคล้ายๆวิธีการที่ว่า เมื่อเกิดความไม่แน่นอนสมองมันจะสั่งให้เราไปหาข้อมูลมาเพิ่มจนเรามั่นใจ ก็คล้ายกับทำไมคนติดเครื่องเล่น slot machine ในบ่อนคาสิโน เพราะว่าบ่อนคาสิโนเนี่ยเขาออกแบบให้เราชนะบ่อยมาก บ่อยจนเรารู้สึกปลอดภัยไง แล้วสุดท้าย เราก็กลับมาเล่นอีก สังเกตไหมในข่าวต่างๆว่าตอนแรกๆเขาเล่นเล่นได้เยอะมากจนสุดท้ายเขาเสียอะไรเงี้ย มันเป็นการออกแบบมา part ที่หนึ่งนะคะ วาดแผนผังความคิด หากเราไม่รู้ตัวว่าตอนนี้เรากำลังทำอะไรอยู่ เราก็จะทำมันต่อไปด้วยความเคยชิน คล้ายระบบการบินอัตโนมัติ เคยไหมขับรถกลับบ้านแล้วจู่ๆเอ้ย ถึงแล้วเว้ย ถึงบ้านเราแล้ว มาได้ไงเนี่ย เคยไหม ตอนแรกเราก็ไม่ได้ไม่คิดมาก่อนนะ แล้วมันนึกอีกทีใช่ เราเคยเป็นขับรถ เพิ่งมามีสติตอนถึงบ้าน แต่ระหว่างทางเราจำไม่ได้เงี้ยค่ะ เป็น ทีนี้อันนี้สำคัญและไฮไลท์ เราคิดว่าทั้งเล่มเนี่ย สิ่งที่ได้จากหนังสือเล่มนี้น่าจะเป็นประโยคนี้และประโยค keyword เลย และมีหลายคนก็นำไปใช้กันแล้วเนาะ เขาเรียกว่าการเจริญสติ ผ่านการสร้างสติ สุดท้ายค่ะ การแก้ปัญหาเรื่องการวิตกกังวลมันคือการเจริญสติ มีสติกับสิ่งที่ทำมันจะช่วยได้เนาะ เรียนรู้แยกแยะวงจรนิสัยนั้นๆนะคะ เมื่อเรามีสติรับรู้วงจรที่เกิดขึ้นก็จะมีโอกาสเปลี่ยนนิสัยได้ ตัวอย่างคนที่มีพฤติกรรมวิตกกังวลนะคะ ก็ง่ายๆ อันเกิดจากตัวกระตุ้น แล้วก่อเกิดพฤติกรรม พฤติกรรม หลังจากนั้นก็จะก่อเกิดรางวัลให้ทำอะไรบางอย่าง มีเคสนะคะ ตัวอย่างก็คือคนที่เข้าร้านอาหารญี่ปุ่นท่านหนึ่งเนี่ย เขาวิตกกังวลเรื่องการกินปลาดิบ อืม เขาก็คิดไปเองว่าตัวเองอะแพ้ปลา กังวลมากเลย กังวลอยู่นาน จน ตัวเอง นั่งในร้านนานมาก จนตัวเองไม่ได้สั่ง แล้วก็ออกจากร้านไปเลย รีบกลับบ้านไป แต่จริงๆเขาไม่ได้แพ้ปลานะ แต่เขาคิดเองว่าเขาแพ้ อืม ตัวกระตุ้นความรู้สึกกลัว อืม เขาอาจจะคิดไปตอนนั้นเขาอาจจะคิดไง สมองก็จะคิดไง ฉันอาจจะแพ้ปลาก็ได้นะ ฉันอาจจะแพ้ปลาก็ได้นะ กระตุ้นให้เขาออกจากร้านนั้น เพื่อหลีกหนี การที่จะกิน กิน กินปลา หลีกหนีพฤติกรรมนั้นๆ นะคะ เรียกว่าพฤติกรรม แล้วก็นำไปสู่การทำให้เขารู้สึกดีขึ้น ก็คือเขาออกจากร้านนั้นไปเลย เรียกว่ารางวัล เอ่อ ยกตัวอย่างอีกอันหนึ่งนะคะ วงจรนิสัย ก็คือตัวกระตุ้นส่งผลพฤติกรรม พฤติกรรมส่ง ผลก่อเกิดรางวัล สมองเราจะช่วยให้เรารู้สึกปลอดภัยนะคะ แต่แท้ที่จริงแล้วกลับทำให้เรารู้สึกวิตกกังวล ตระหนกตกใจแทน ลองกลับมาพิจารณานะคะ วงจรนิสัยวิตกกังวลของเรากันดูนะ อะไรคือตัวกระตุ้นความกังวลของเราเอง พฤติกรรมเรามีอะไรบ้าง รางวัลของเราคืออะไร ลองเขียนมันออกมานะคะ เพราะว่าเราจะลดการใช้ระบบอัตโนมัติลง แล้วก็เข้าไปควบคุมมันแทน บางคนชอบให้รางวัลตัวเองคือการกินนะคะ ไปไปมาๆกินคนจนอ้วนไปเลยทีเดียว เพราะว่าเขาคิดว่าเขากินเพื่อลดความเครียดอะไรว่าก็ว่าไป การนั่งสมาธิกลับมาอีกทีนึงนะคะ ทั้งหมดทั้งเล่มเนี่ย เอาง่ายๆคือว่านั่งสมาธิช่วยได้นั่นเอง การนั่งสมาธินะคะ เป็นส่วนหนึ่งของการเจริญสติ นั่งสมาธิช่วยให้เราตระหนักรู้ว่าณตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่ เป็นการฟิตเนสสมองของเราเองนะคะ เขาบอกไว้ว่าระบบอัตโนมัติของเรานั้นมันจะเริ่มทำงานต่อเมื่อใจเราลอยไปที่อื่น บางคนนะคะไปอยู่ที่อดีต บางคนไปอยู่ที่อนาคต คิดวนไปวนมาวิตกกังวลกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคต ตัวอย่างวงจรนิสัยนะคะ วงจรนิสัยความอยาก หนึ่งคือตัวกระตุ้น ยกตัวอย่างเราเห็นเค้กคุณรู้สึกอะไร อ่ะ อย่างตัวเราเราเห็นเค้กเราก็อยากกินเนาะ อันที่สองนะคะ พฤติกรรม ทานเลยไหมจ๊ะ จะรออะไร อะไรเงี้ย ผลที่ได้รับตามมาคือว่าเมื่อกินก็รู้สึกดีฟินในระยะตอนที่ได้กินอร่อยดีอะไรเงี้ย วงจรนิสัยคร่ำครวญล่ะเป็นไง อันแรกนะคะ ตัวกระตุ้นก็คือ เอ่อ รู้สึกพลังงานตัวเองน้อยลง ก่อเกิดสองพฤติกรรมคือคิดถึงว่าเรารู้สึกแย่ รู้สึกว่าทำอะไรก็ไม่สำเร็จสักอย่างอะไรเงี้ยค่ะ ผลที่ได้รับก็คือหดหูหดหูแล้วก็หดหูต่อต่อไปเรื่อยๆ เหมือนอาการจมดิ่งนั่นเอง วงจรนิสัยกระวนกระวายล่ะ ตัวกระตุ้นของมันก็คือ เอ่อ to do list นะคะ สิ่งที่จะต้องทำ แต่สุดท้ายเราก็ไม่ทำหรือทำไม่สำเร็จก็แล้วแต่ อันต่อมาคือพฤติกรรมนะคะ กังวลว่าอาจจะทำไม่ทันในสิ่งที่เราเขียนว่าวันนี้จะทำอะไรบ้าง ผลที่ได้รับก็คือจะรู้สึกกระวนกระวายใจแล้วก็เครียดว่าเราทำมันไม่ได้หรือไม่ได้ทำ เขาบอกว่าอาการซึมเศร้าหรือวิตกกังวล มันเป็นตัวอย่างวงจรนิสัยทำซ้ำไปมา ที่ควบคุมไม่ได้ มันกัดกร่อนพลังจากตัวมันเอง เพื่อนๆต้องระวังกันนะ ระวังที่เราซึมเศร้าบ่อยๆ จนมันเป็นความคุ้นเคย แล้วมันก็จะกลายเป็นจุด ดูดเราเข้าไป อารมณ์เหมือนเอ่อการซึมเศร้านะคะ ก็คือ คิดว่าการซึมเศร้าคือเขตสบายใจของเรานะคะ เซฟโซนอะไรประมาณเนี้ย วิธีแก้เราทำไงอ่ะ ใครอยากแก้มั่ง ลองลองคิดซิ วิธีแก้ผู้เขียนบอกว่าการเจริญสติกลับมาแล้ว การเจริญสติ การเจริญสติและการทำสมาธิจะช่วยให้เรารับรู้ถึงการคิดซ้ำไปซ้ำมา รู้ก่อนว่าเรากำลังเผชิญอะไร วงจรมันเป็นอย่างไร จะได้แก้ไขถูกในสเต็ปถัดไป เมื่อรู้ตัวว่าเรากำลังตกอยู่ในหลุมดำ มันจะได้ดึงตัวเราขึ้นมาให้ได้ไงคะ ทำไมการฝึกเจริญสติถึงดีกับโรคซึมเศร้า กับคนที่ชอบเป็นวิตกกังวลกัน อันนี้ชอบนะ เพราะว่าเมื่อเราคิดวนซ้ำไปซ้ำมาไม่ว่าจะเป็นอดีตหรือในอนาคต การเจริญสตินะคะ จะเข้ามาช่วยแยกกระบวนการ การคิดซ้ำไปมาออกจากกัน อีกครั้งนะคะ เมื่อเราคิดวนซ้ำไปซ้ำมา ไม่ว่าจะเป็นอดีตหรืออนาคต การเจริญสติจะเข้ามาช่วยแยกกระบวนการคิดซ้ำไปซ้ำมาออกจากกัน ระบบบริการสุขภาพของคนอังกฤษ อ่า นี่คือต่างประเทศแล้วนะ ประเทศอังกฤษเนี่ย เขาใช้วิธีการฝึกเจริญสติเข้ามาช่วยรักษาคนที่อยู่ในกลุ่มผู้ป่วยซึมเศร้า ฉะนั้นมันก็เป็นสิ่งที่ดีนะที่เราอ่ะ เอ่อ ได้นั่งสมาธิได้เจริญสติกัน เพราะว่าเขาบอกว่ามันช่วยได้ รับรู้ทุกรายละเอียดในการกระทำนะคะ มีสติสังเกตพฤติกรรมตัวเอง พอมีสติพิจารณาสิ่งที่เกิดขึ้นเราก็จะเห็นเหตุผลและรายละเอียดที่ชัดเจนมากขึ้น มีสติพอที่จะหยุดพฤติกรรมนี้ หรือมีสติพอที่จะเปลี่ยนพฤติกรรมนี้ สมมติว่าเราเริ่มนั่งสมาธิใช่ปะ ได้อยู่กับตัวเองมากขึ้น มีความสงบขึ้น เรียบเรียงความคิดของตัวเองได้มากขึ้น ลองมีสติแล้ว แล้วก็ลองถามตัวเองว่า หัวข้อ เออ ลองมีสตินะคะ แล้วก็ลองถามตัวเองว่า อืม ฉันได้ประโยชน์อะไรจากความกังวล ความกลัวในครั้งนี้บ้าง ลองถามตัวเองดูนะคะ มีไหม ถ้าคำตอบที่ถามแบบถามไปแล้วอะว่ามันไม่มีประโยชน์เลยจากการที่แบบกำลังวิตกกังวลเลยจริงๆนะคะ แล้วฉันจะได้อะไรจากการวิตกกังวลเรื่องนี้บ้างนะ คุณอาจจะพบกับความสงบลงก็ได้ หากสุดท้ายคุณพบว่ามันไม่ได้มีอะไรเลยจริงๆ เราคิดวนลูปไปเอง แล้วความกังวลเราจะลดลงนะคะ และก็หลับสบายมากกว่าเดิมค่ะ เขาบอกไว้ว่าคนที่มีความคิดแบบยึดติดจะกลัวความล้มเหลวมากๆ เพราะว่ามันคือด้านลบของความสามารถพื้นฐานของตนเอง ในมุมกลับกันหากเราอยากมีความคิดแบบเติบโต ให้ลองคิดว่าความล้มเหลวมันก็คือโอกาสในการเรียนรู้สิ่งนี้ ข้อดีในการคิดแบบนี้นะคะ มันอาจจะทำให้เราเครียดน้อยลง กลไกการเอาตัวรอดถูกเซตไว้เพื่อให้เราเรียนรู้จากการผิดพลาดของเราเอง แล้วก็เขตพื้นที่ปลอดภัย เวลาเราออกนอกคอมฟอร์ทโซน โซนที่เราไม่สะดวกสบายใจ โซนที่เราไม่ถนัดนั่นเอง เรามักจะหวาดกลัวตื่นตระหนกมันเป็นธรรมดา เพราะสมองเราเขาพัฒนามาให้เราใช้วิธีปลอดภัยไว้ก่อนในการใช้ชีวิตนะคะ เทคนิคคลายความกังวลเมื่อเราทำสิ่งใหม่ๆแล้วรู้สึกกลัวหรือกังวลกันนะ เพื่อนๆลองวาดแผนที่นะคะ แผนการสิ่งที่กำลังจะทำนั้นออกมา ทำครั้งแล้วครั้งเล่าในจินตนาการในความคิดว่าเราได้ลงมือทำสิ่งนี้เสร็จแล้ว จนพบว่าพื้นที่ใหม่ที่เรากำลังจะไปนั้นมันปลอดภัย แน่นอนแล้วเราก็จะกล้าออกไปยังจุดหมายนั้นได้ดีกว่าเดิมนะคะ เรียกว่าเหมือนอารมณ์เหมือนอะไรนะ จินตนาภาพหรือว่าการ visualization นั่นเอง สมองส่วนการเอาตัวรอดเขาจะคิดว่าเราเคยไปแล้ว เราปลอดภัยไง อันนี้น่าสนใจดีนะ ลองไปทำดูเนาะ ยิ่งเรารู้สึกสบายใจในพื้นที่เติบโต พื้นที่ใหม่ๆของเราเท่าไหร่ พื้นที่นั้นก็จะขยายใหญ่ขึ้น อะไรที่เราโฟกัสมากๆ เราก็จะมองเห็นมันชัดเจนขึ้น ลองปล่อยให้ใจคุณเป็นอิสระ ปล่อยให้ความรู้ ความอยากเห็นที่เหมือนเด็กตัวน้อยๆที่สงสัยคนนั้น เป็นไปตามธรรมชาตินะคะ เปิดโอกาสให้ความท้าทายสิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิตเรา ปล่อยความยึดติดไปสู่จิตที่เติบโตขึ้นค่ะ ความอยากรู้อยากเห็นมันช่วยให้เราได้เรียนรู้และมีความกระตือรือร้นนะ เทคนิคลดความกังวลและความเครียดอีกอย่างหนึ่งนะคะ อันนี้เราชอบและใช้อยู่ ลองนั่งสมาธิและแผ่เมตตาให้คนรอบข้างกันนะคะ นั่งประมาณสองนาทีไปก่อนก็ได้ ดูลมหายใจเข้าออก มีสติอยู่กับลมหายใจ ลองทำดูนะคะ คนที่ยังไม่เคยลองก็อาจจะค่อยๆทำไปทีละนิดๆหน่อยๆก่อนก็ได้ เอาแบบให้ได้ทำก่อนอะไรเงี้ย แล้วค่อยพัฒนาเลเวลขึ้นไป ส่วนคนที่เคยนั่งมาแล้วก็อาจจะต้องมีวินัยในการทำนะคะ สิ่งดีๆให้กับตัวเราเอง เมื่อสติเราแกร่งขึ้นเราจะไม่หยิบสิ่งแย่ๆ ไม่ว่าจะเป็นความโกรธ ความกลัวเข้ามาในชีวิตเราอีกนะ เพราะว่าเรามีสติ มีบทเพลงจากคุณเลเนอร์ด โคเฮน เพลง อันเจมบอกไว้ว่านะคะ อย่ากังวลกับการเป็นคนสมบูรณ์แบบ รอยร้าวที่เราต่างมีที่คิดว่าเป็นข้อด้อยความอ่อนแอนั้น แท้จริงมันคือความแข็งแกร่งของเราเอง ชอบจังเลย อีกครั้งไหม อย่ากังวลกับการเป็นคนสมบูรณ์แบบ รอยร้าวที่เราต่างมีที่คิดว่าเป็นข้อด้อยความอ่อนแอนั้นแท้จริงมันคือความแข็งแกร่งของเราเอง ต่อมาคำว่าศรัทธานะ องค์ประกอบหลักตัวหนึ่งซึ่งเป็นส่วนสำคัญที่สุดในการเรียนรู้ทักษะใหม่ก็คือการเชื่อในตัวเองศรัทธาว่าเราก็ทำได้ ความศรัทธามีสองแบบนะคะ หนึ่งคือการก้าวกระโดดไปในพื้นที่ที่เราไม่คุ้นชิน ไม่เคยทำมาก่อน แต่เชื่อว่ามันจะได้ผล เพราะมีคนทำมันได้หรือสัญชาตญาณของเราบอกมา สอง ศรัทธาแบบมีหลักฐานอ้างอิงนะคะ ยกตัวอย่างเช่น หลักฐานทางวิทยาศาสตร์บอกไว้ว่าแบบนี้มันได้ หรือแม้กระทั่งบางคนอิงจากผลการวิจัยนะ ต่อมาหัวข้อความกังวล คุณแรนดี้ แอมสตรอง นักดนตรีกล่าวไว้ว่า ความกังวลไม่ได้ทำให้ปัญหาของวันพรุ่งนี้หมดไป อีกครั้งนะคะ ความกังวลไม่ได้ทำให้ปัญหาของวันพรุ่งนี้หมดไป มันทำให้ความสงบสุขของวันนี้หมดไปต่างหาก จบแล้ว รีวิวโดย INTHAIBLOG จบแล้วนะจ๊ะ Credit กันดีกว่า ผู้เขียนคือคุณ Judson Brewer ผู้แปลคุณณภาศรีรอดเจริญนะคะ จำนวน เอ่อ สามร้อยสี่สิบ หน้า ราคา สามร้อยสี่สิบเก้า บาท จัดจำหน่ายโดยบริษัท บี ทู เอส จำกัดนะคะ เลิกเป็นคนขี้กังวลตลอดไป แปลจากหนังสือ UNWINDIG ANXIETY นะคะ ได้อะไรมั่งจากหนังสือเล่มนี้ หนังสือเล่มนี้จริงๆแล้วว่ามันละเอียดมากเลยนะ ละเอียดเลย เพราะว่ามันเกี่ยวกับเอ่อสมองการทำงานของสมองมันลึกซึ้งมากเลยอะ มันเป็นวิธีคิดของสมอง ใครชอบแนวนี้ก็แนะนำไปหาซื้ออ่านกันนะ แต่ถ้าบางคนที่แบบไม่ชอบอ่านหนังสืออะไรเยอะๆ เราว่าอ่านแล้วอาจจะหลับหรืออ่านแล้วมันเครียดไง ก็อาจจะลองฟังรีวิวเราไปก่อนจะได้เข้าใจเอ่อทั้งหมดไปก่อนเนาะ แล้วอาจจะไปตามซื้อเพิ่มหรือเก็บรายละเอียดแต่ละบทก็ได้นะคะ คิดว่าน่าจะช่วยได้นะคะ สิ่งที่ชอบแล้วก็จะนำไปใช้เนาะ ก็คือว่าการนั่งสมาธินั่นเองทั้งเล่มเนี่ยเราเราได้นะ มันคือการทำให้จิตเราสงบอยู่กับตัวเองอะไรเงี้ยค่ะ แล้วทำให้ความวิตกกังวลนะมันลดลงได้ ก็แค่เริ่มลงมือนั่งสมาธินั่นเองสำหรับเราที่จะเอาไปใช้เนาะ ใครได้อะไรจากการรีวิวหนังสือของ INTHAIBLOG บ้าง ยังไงก็ทักทายรีวิวแล้วมาแบ่งปันเราบ้างนะคะ จะได้เป็นกำลังใจในการทำเล่มถัดๆไปสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ